เรื่องของน้ำฝน น้ำฝนที่ เราวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับที่สถานีอุตุนิยมวิทยาเขาใช้นะครับ ค่อนข้างโชคดีที่ปากช่องเนี่ย มีสถานีอุตุนิยมวิทยาเกษตรเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยค่อนข้างครบนะครับว่าฝนตกกี่มิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเรา จะทำวัดเอง ง่ายๆก็ได้ที่สวนของเรา ผมจะแนะนำ ยังไงแนะนำเครื่องวัดที่เราทำเองได้ที่บ้าน ง่ายๆเลยครับโหลประกัดผมจะแนะนำโหลประกัดเพราะว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยเพราะนั้นเราไม่ต้องไปหาขวดหากระบอกอะไรก็แล้วแต่ที่หัวกับท้ายเนี่ยมันเท่ากันนะครับมันต้องให้เท่ากันฝนเขาวัดเป็นปริมาตรต่อพื้นที่เพราะฉะนั้นคุณใช้ภาชนะอะไรก็ได้ที่ปาก นะครับกับก้นเท่ากัน นะครับแต่ถ้าเราจะไปใช้แก้วเราจะเห็นมันจะมีส่วนโค้งถูกไหมเราจะไม่ได้ปริมาณฝนที่แท้จริง แต่ถ้าเป็นโหลประกาศมันใช้กระจกสี่เหลี่ยมมาประกบกันเท่ากัน นะครับเสร็จแล้วต่อไปก็คือใช้ไม้บรรทัดเหล็ก ถามว่าทำไมต้องใช้ไม้บรรทัดเหล็กอีกล่ะเพราะไม้บรรทัดเหล็กมันเริ่มจากศูนย์ แต่ถ้าไม้บรรทัดพลาสติกมันจะมีแบงค์นิดนึง แต่ถ้าคุณยังไม่อยากให้ใช้แบงค์คุณก็ไปหาอะไรเจียออกนะครับ แต่ถ้าใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะครับมันง่าย เวลาฝนตกขอสไลด์ต่อไปครับพี่เวลาฝนตกแป๊บนึงสไลด์กลับไปเมื่อกี้ที่เป็นรูป อ่ะ เวลาฝนตกใส่โหลประกัด ของท่านมันก็จะมีความสูงขึ้นมาแบบนี้ นะครับท่านก็ใช้ไม้บรรทัดวัดลงไป นะครับความสูงนะครับ1เซนเท่ากับ10มิลนะครับมันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ แสดงว่าสวนท่านเนี่ย มีปริมาณน้ำฝนเท่านั้นเลย สมมติขึ้นมา1เซนก็ฝนท่านก็มี10มิล แล้วถ้าท่าน ต้องลดน้ำ1วัน150ลิตร เราก็ไปหาปริมาตรของทรงพุ่มของสวนทุเรียน สมมุติว่า ทุเรียนท่านมีรัศมีทรงพุ่ม10ตารางเมตร นะครับ10ตารางเมตรยกตัวอย่างนะ10ตารางเมตรฝนตกมา1มิลนะครับ1มิลเท่ากับ1ลิตรต่อตารางเมตร นะครับถ้า10ตารางเมตรล่ะก็เท่ากับ10ลิตร นะครับต้องให้น้ำ150ลิตรแสดงว่าฝนต้องตก15มิล ท่านก็ได้น้ำ1วันแล้ว นะครับที่ไม่ต้องลด ถ้าฝนตก30มิลล่ะ ก็ไม่ต้องลดน้ำไป2วัน ประหยัดค่าไฟเพิ่มขึ้นไหมครับ เพิ่มขึ้น กับการลงทุนทำที่วัดสภาพอากาศ วัดฝนไม่ถึง 30 บาทนะครับ ท่านก็มีการวัดน้ำฝนที่สวนของตัวเองนะครับ เอามาใช้ ถามว่าแล้วถ้ามันแค่ 10 มิลล่ะ ท่านก็เปิดน้ำไปอีก 50 ลิตร ใช่ไหมครับ เพราะเราต้องการน้ำ 150 ลิตรถูกไหมถ้ามันตก 10 มิลเราได้แค่ 100 ลิตร มันจะขาดอีก 50 ลิตร เราก็แค่เปิดเติมไปอีก 50 ลิตร ทีนี้มันก็จะประหยัดขึ้นถูกไหมครับ เพราะต่อไปนะครับ แนวโน้ม อันนี้ผมคิดเองเนาะ ราคาทุเรียนมันจะไม่ได้เป็นเหมือน 5 ปีที่แล้วแล้วนะครับ เราต้องปรับตัวใช้ข้อมูลต่างๆ หรือการปรับตัวในสวนเราเองเพื่อลดต้นทุน พอเราลดต้นทุนแล้วเราขายได้เท่าเดิม เท่ากับเรามีกำไรมากขึ้นถูกไหมครับ เราต้องไปในแนวนั้นนะครับ ต้องไปในแนวนั้น แต่จะลดยังไงนะครับ เราก็ค่อยกลับไปวิเคราะห์ว่าวันนี้เราใช้อะไรอยู่บ้าง และเราสามารถลดอะไรลงไปได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องการให้น้ำอะไรต่างๆนะครับ อ่ะต่อไปครับ